สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้น้านุชวนเที่ยวมาสวนอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เมื่อคราวที่แล้วนะครับ มาดูสภาพสวนที่ฝนตกหนักในช่วงฤดูฝนแล้วก็น้ำท่วมนะครับ มาวันนี้นะครับ สภาพสวนเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่า เฮียนัทนะครับได้มาทำการสูบน้ำออกไป เยอะมากนะครับ จนอยู่ในภาวะปกตินะครับ แล้วก็ นี่ครับสภาพสวนปัจจุบันนี้นะครับ หลังจากที่เฮียนัทนะครับได้มาช่วย ทำการสูบน้ำออกไปนะครับ นี่เห็นไหมสวนก็กลับมาเป็น ปกติดังเดิมนะครับโอ้โหนานุนี่ดีใจมากนะครับ เพราะว่าสงสาร ต้นมะพร้าวเลยนะครับ คราวที่แล้วนี่ไปยืนตรงร่องที่เป็นร่องตรงกลางตรงนั้นนะครับ ต้องเรียกว่า เกือบหัวเข่าเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ สภาพสวนกลับมาเป็นปกตินะครับ มะพร้าวก็ยังออกลูกนะครับ นี่ครับ จำได้ไหมที่นานุให้ดูนะครับ ก็คือ ความแตกต่างระหว่าง ข้างนอกกับข้างในคราวที่แล้วนะครับ อันนี้คือวิทย์ออกแล้ว ตอนนี้น้ำข้างนอกก็ สูงกว่าข้างในนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ถ้า ไม่ซีเรียสก็จะทดลองเครื่องแล้วก็วิทย์น้ำออกอีกสักหน่อย นะครับ นี่โอ้โหนี่กินกับน้ำพริกอร่อยมาก นะครับ เดี๋ยวต้องโดน นะครับ นี่ครับบรรยากาศในสวน ซึ่งคราวที่แล้ว นานุก็พาเดินชมอย่างเงี้ยครับจำได้ไหมนี่ครับสภาพน้ำยังขึ้นอยู่นะครับ ส่วนในร่องสวนของเราตอนนี้ ลดลงไปเยอะมากแล้วนะครับ อยู่ในระดับที่ปลอดภัย นะครับ แต่ความรกก็ยังคงเหมือนเดิม <laughs> คราวที่แล้วได้หน่อไม้ไปทานนะครับตรงนี้ นะครับ วันนี้จะมีให้ทานอีกหรือไม่ ไม่มี <laughs> นี่ครับคราวที่แล้วตัดตรงนี้ไป ครับ นี่ครับสภาพสวน ก็กลับมา เป็นปกติสุขนะครับ โอ้ยินดีมากๆ ส่วนวันนี้แน่นอนครับ กิจกรรมยามว่างก็ต้องโดน เหยื่อปลอมครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าวันนี้จะมีแต้มหรือไม่ นี่ครับหลังจากวิทย์ไปตรงนี้ก็จะแห้งเลยครับ คราวที่แล้วนี่น้ำข้ามร่องก็คือ ตรงนี้ก็ท่วม แล้วก็ยาวมาถึงตรงนี้ด้วย ครับนี่ตอนนี้ก็ เอาละ ส่วนกล้วยไม่ต้องพูดถึงครับ คราวที่แล้วดำเนินการเก็บไปบ้างแล้วบางส่วน ครับในวันนี้มาแล้วเดินคลิปยาวเลยครับ เพราะว่าสภาพน้ำอยู่ในเกณฑ์ที่ สบายใจดีนะครับนี่ นี่ครับ บรรยากาศสวนก็ฝั่งนู้นเขาเริ่มทำการพัฒนาสวนด้วยการฉีดยาแล้ว เพราะว่าน้ำมัน พร่องลงไปแล้วครับ นี่ครับเฮียนัทก็เข้ามา พัฒนาในส่วนของ ต้นกกนะครับต้นปรือนะครับก็แผ้วถางไปบางส่วนแล้ว โอ้โหณจุดนี้ก็ น้ำแห้งไป มากพอสมควรนะครับ นี่แล้วก็ เฮียนัทน่าจะมา ทำการชักร่องนะครับโดยการนำต้นผักบุ้ง นะครับออกไปแล้วก็เบิกร่องให้เป็นทางน้ำ เพื่อน้ำจะได้วิ่งมานะครับ แล้วก็มาจัดการต้นปกต้นปรือนี่โล่งแล้วทางนู้น นะครับจากที่เห็นสภาพมะพร้าวก็มีใบเหลืองซึ่งเป็นธรรมชาติ ในส่วนของต้นไม้ที่ขาดปุ๋ย แล้วก็อยู่ในภาวะท่วมน้ำประมาณสักเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือน นะครับนี่ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของนานุนะครับที่มาอีกแล้วนู่นเห็นไหมครับนี่กก เดี๋ยวต้องจัดการ วันนี้เดี๋ยวต้องจัดการ นะครับ เคยจัดการไปแล้วช่วงหนึ่ง นะครับ นี่ครับพอมาถึงส่วนเรานี่ก็จะ ลกเลยเพราะว่าส่วนของเฮียนัทเริ่มดำเนินการแล้วนี่ครับ แม่ฆ่าตายฆ่าไม่ตายจริงๆตายยากมากนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆดำเนินการไป นะครับคราวที่แล้วก็ได้ปลาช่อนจากตรงนี้ไปเดี๋ยววันนี้น่าจะโดน หมายสวยมากครับ <laughs> เอาละก็มาถึงท้ายสวนนะครับในส่วนของนานุก็ มีต้นจุดๆๆนะครับ แล้วก็สภาพสวนตอนนี้มาจนถึงท้ายๆนี่ก็ กล้วยก็ตามยถากรรม แต่ตอนนี้ที่เป็นลุ้นๆเลยนะครับนี่มะม่วงแตกช่อแล้ว นะครับ นี่ครับปัญหาต้นกก ต้นปรือเพียบ ไม่เป็นไรครับเคยเล่าให้ฟังแล้วเรื่องการกำจัด เอาละตอนนี้ก็ต้นใหญ่ดีนะครับในส่วนของอายุ1 ปีก็ ใบเหลืองแต่ว่าเดี๋ยวเรามาบำรุงด้วยการใส่ปุ๋ย ก็จะได้รับการพัฒนาไปอีกนะครับ ในส่วนของต้นกล้วยคราวที่แล้วนี่ก็ตัดไปได้หลายเครือ นะครับแต่เครือก็จะไม่งามเท่าไหร่เพราะว่า ด้วยสภาพปัจจัยนะครับนี่ครับสภาพสวนด้านหลังนะครับ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อันนี้คือยาวเลยนะครับนี่ให้ดูยาวๆเลย ลุยสวนไปกับนนุครับวันนี้ นี่ครับมาจนถึงท้ายสวนก็จุดนี้นะครับ ใบเหลืองเลยไหมครับ เดี๋ยวต้องฟื้นฟูกันต่อไป ส่วนบ้านหลังนี้คือผู้เช่านะครับเดี๋ยวเราก็จะ ให้เขาย้ายออกสิ้นปีนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำการ พัฒนาร่องสวนตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนที่เหลือด้วย เพราะว่าดูจากสภาพเห็นไหมครับ ด้านหลังนี่รกเลย นะครับเนื่องจากว่าผู้เช่าก็ ไม่ได้พัฒนาอะไรให้เรา นะครับและเราก็ ไม่ได้ให้เขาเช่าหน้าดินด้วยนะครับ เอาละประมาณนี้นะครับสภาพสวนณใกล้จะสิ้นปีเดือนพฤศจิกายนนี้ เดี๋ยวพัฒนากันต่อไปครับกับน้านุชวนเที่ยว สวนน้านุฟาร์ม ในส่วนด้านหน้าสวนนะครับก็คราวที่แล้วน้านุมา ดำเนินการถากหญ้าไปนิดหน่อยนะครับ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระดับน้ำนะครับว่าตอนนี้ น้ำลงไปเยอะนะครับเมื่อกี้พาไปหลังสวนคราวนี้มาหน้าสวน นะครับเฮียนัทก็ ให้คนงานนะครับมาจัดการต้นปรือนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่าต้นกกหรือต้นธูปฤาษีเนี่ย นะครับนี่ก็ยาวไปยันนู่นก็ทำให้เห็นต้นมะพร้าวนะครับนี่ ทำให้เห็นต้นมะพร้าว ส่วนของเราวันนี้นะครับก็คงจะต้อง มาดำเนินการ แบบของเฮียนัทแล้วล่ะนะครับนี่เขาก็ทำเรียบร้อยเลย นะครับในส่วนของเรานู่นเลยครับนี่มาเป็นร่อง ก็เดี๋ยวตามไล่ฟันกันไปวันนี้ เอาให้ได้มากที่สุดนะครับตามเวลาที่มี นะครับ นี่ครับ <laughs> ในส่วนของเรานี่ กกเพียบ นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้นะนุก็ใช้วิธีการถอนนะครับก็ได้ดีมากนะครับการถอนนี้จะทำให้ต้นปรือเนี่ยไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าโดยตัวรากเขาก็จะมีแต่ต้นกกเหลี่ยมนะครับซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าประเภทนี้ฉีดยาก็ตาย แล้วก็ต้นหมึกอันนี้ก็เดี๋ยวต้องใช้การฟันออกนะครับ นี่ครับคราวที่แล้วต้นกล้วย นี่สองเครือนี้ เต่งๆเลย ส่วนอันนี้ก็คราวที่แล้วเล่าไปแล้วครับนี่มะเขือพวง ออกลูกเยอะมาก นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีต้นปือ เล็กน้อยนะครับเล็กน้อย ในส่วนมะพร้าวก็ยัง คงดีอยู่นะครับนี่คราวที่แล้วก็ตัดกล้วยหักมุกไปแล้ว นะครับแล้วก็โซนนี้ก็จะมีต้นกกขึ้นเพิ่มขอโทษต้นธูปฤาษีขึ้นเพิ่มก็ จะมีเวลาวันนี้เดินมาจัดการ นะครับ ก็มีเวลาอยู่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง นะครับ นี่ครับ นี่ส่วนเฮียไก่ นะครับก็ มะนาวและ ฝรั่งแล้วก็กล้วยแล้วก็พืช อายุสั้นนะครับ นี่ครับบรรยากาศวันนี้มาตอนนี้โหล่อไป บ่ายโมง40แล้วครับ แดดกำลังเปรี้ยงเลย นะครับ ก็บรรยากาศสวนประมาณนี้ ก็เติบโตไปพร้อมกับนานุนะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นมะพร้าวต้นเล็กๆเพิ่งจะคลี่ใบ ต้องบอกว่าอีกยาวไกลนะครับ ช่วงประมาณสิ้นเดือนนี้ก็นานุก็มีแผนจะมาฉีดยาในส่วนของการบำรุงใบแล้วก็ฆ่าแมลง ก็จะใช้เป็นคาเบนดาซิม หรือไม่ก็เซฟบิน 85 พยายามเปลี่ยนยาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ใส่ปุ๋ยบำรุง ด้วยสูตร 15-15 สลับกับ 16-16 ใครอยากต้นใหญ่ก็ 21-00 นะครับ ออกลูกแล้วก็ ใช้สูตรเสมอ 16-16 16 เรื่อยไป นะครับ แต่ได้ข่าวว่า ช่วงนี้มะพร้าวเป็นลูกลักบี้กันเยอะ นะครับ รอบต่อไปมาลุ้นกันครับว่ามะพร้าวเนี่ย ราคาจะแพงต่อไปหรือไม่นะครับ โอเค ครับในส่วนของวันนี้นะครับนานุก็มาปฏิบัติภารกิจนะครับ ในเรื่องของการ ลอกคลองนะครับ แล้วก็ นำต้นปรือ ด้วยการถอนแล้วก็ใช้เคียวขึ้นแทนนะครับ เพราะว่า ทีแรกจะมาวิทน้ำปรากฏว่า น้ำเนี่ยเขาพอดีกับ ร่องอยู่แล้วนะครับ ก็เลยว่าทำภารกิจอื่น คราวนี้มาดู วิธีการในการเอาปรือขึ้นนะครับ แล้วก็ผลดีผลเสียนะครับ ในส่วนของการเอาปรือขึ้นวันนี้นะครับนานุก็ได้แค่1ร่องเท่านั้นนะครับ เพราะเวลามัน น้อยไปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเอาขึ้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า นานุใช้วิธีการถอนนะครับเนี่ยยาวไปจนสุดนู่นเลยนะครับ ส่วนร่องนี้ก็คือยังไม่ได้ถอนนะครับ ก็ยังไม่มีเวลานะครับ หมดซะก่อนเวลา ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการถอนเนี่ยจะช่วยให้ ต้นปรือเนี่ยไม่ขึ้น หรือว่าถ้าขึ้นเนี่ยก็ขึ้นน้อยนะครับ ในส่วนของการกำจัดปรือด้วยมีดนะครับ หรือว่าโดยการตัดเนี่ย ลักษณะเด่นเลยนะครับ ก็คือว่าเขาไม่ตาย ดังนั้นก็จะเห็นได้เลยว่าเขาก็จะขึ้น แตกกอขึ้นมาอีกนะครับ จากส่วนที่เราตัด อันนี้เป็นส่วนของเฮียนัทนะครับ ที่ เขาได้จ้างคนมาตัดไว้ ก็จะเห็นได้ว่าช่วงตรงกลางเนี่ยก็จะยังมีตอขึ้นอยู่นะครับ รวมไปถึงตรงกลางร่องนะครับ โดยเฉพาะชายชายเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทั้งต้นกกต้นปรือเนี่ยเมื่อใช้มีดตัดเนี่ย มันก็จะยังขึ้นอยู่นะครับ ไม่เหมือนกับการถอน ซึ่ง แม้ว่าจะขึ้นแต่ก็เป็นแค่ต้นอ่อนๆนะครับ ซึ่งก็สามารถกำจัดได้ง่ายกว่าการที่เราเนี่ยมาตัดแบบนี้นะครับ แต่ก็ แล้วแต่นะครับ บางท่านเนี่ยตัดเอาไว้เพื่อให้ดูดีก่อนก็คือโล่ง จากนั้นก็จะใช้ยากำจัดศัตรูพืชเนี่ย มากำจัดอีกทีหนึ่งก็จะทำให้เขาเนี่ยตายง่ายกว่าการที่เขามีใบ ก็ต่างคนต่างคิดนะครับโน่นครับ เพิงน้ำยังม้วนอยู่เลยนะครับนี่นะครับ นี่ นี่ครับคึกครื้นคึกครื้น นี่ครับผลงาน นี่ครับปลาช่อนไซส์ดีเลยครับ นี่ครับ โดนเจ้า เขียดส้มเข้าไปครับนี่ เข้าเขี้ยวเดียวนะครับนี่ ไซส์สวยเลยครับ เอาละครับ <laughs> เราก็แต่งเล็กน้อยนะครับ ความสุขยามเย็น สำหรับชาวสวนแล้วครับ นี่ครับน้ำกระเพื่อมมาเลยครับลากมาจากตรงนู้นเลยครับนี่ แล้วก็มาขึ้นตรงนี้ครับ ตัวที่สองสำหรับวันนี้ครับผม ใสสวยเหมือนเดิม ครับ กับตัวเดิม นี่ครับเข้าเงี้ยงเลย เอาละยอดเยี่ยม ครับก็จบภารกิจวันนี้นะครับในเรื่องของการกำจัดปรือนะครับ ในส่วนของ เฮียนัทก็กำจัดไปแล้วก็อย่างที่บอกครับเนี่ย ถ้าเราตัดต้นไปนะครับมันก็จะ งอกยาวขึ้นมาในระยะเวลาไม่นานนะครับ แต่ถ้าเราถอนเนี่ยก็ จะใช้เวลาในการขึ้นเนี่ย ช้ากว่า นะครับหรือพูดง่ายๆว่ากำจัดที่โคนมันนี่ก็จะ แทบจะไม่ขึ้นนะครับ นี่ก็นานุก็ ดำเนินการไป มากพอสมควรนะครับนี่ วันนี้ก็ดำเนินการถอน มาจนถึงร่องนี้นะครับก็สำเร็จเสร็จสรรพไปด้วยดี ครับนี่เห็นไหม แล้วก็ถอนครับ ในส่วนที่เป็นต้นกกก็ใช้การตัดเอานะครับ เนี่ยตัดแบบนี้ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะแตกแบบนู้นก็เดี๋ยวเราจะฉีดยาเลยนะครับ เพื่อให้เขาตายตอนที่มันแตก โอ้วันนี้เล่นสมืดเลยครับผมกำจัดปรือ ด้านนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต้องมา อีกนะครับเพราะว่า ยังมีในส่วนที่เป็นเล็กๆน้อยๆนะเนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเรา กำจัดด้วยการถอนเนี่ยเวลาขึ้นมันก็จะขึ้นไม่เยอะนะครับเนี่ยขึ้นเป็นกกกกก นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้ขึ้นเยอะแบบที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ เอาละวันนี้พอแค่นี้ครับผม จบภารกิจที่เหลือเดี๋ยวค่อยมาลุยกันใหม่ ครับคลิปนี้น้านุชวนเที่ยวก็พามาชมนะครับในเรื่องของการกำจัดวัชพืชนะครับนั่นก็คือต้นปรือ อีกแล้วนะครับด้วยการถอนแล้วก็การใช้เคียวนะครับข้อดีข้อเสียก็คือถ้าเราถอนเขาก็จะไม่ขึ้นนะครับถ้าเราใช้เคียวหรือว่าใช้ มีดถากเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาอีกนะครับแต่ถ้าใช้สารกำจัดศัตรูพืชก็ จะตายได้ง่ายนะครับกว่าการที่เราจะไปฉีดตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นต้นใหญ่ๆนะครับก็หลากหลายวิธีนะครับวันนี้มานำเสนอเพราะว่า น้ำในสวน แห้งแล้วนะครับ พอเหมาะแล้วก็เลยไปใช้เวลาในเรื่องของการกำจัดศัตรูพืชแทนครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมน้านุชวนเที่ยวมาโดยตลอดนะครับสวนมะพร้าวก็มีพัฒนาการเรื่อยๆนะครับ หากไปกวนใจใครก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็อยากให้เห็นวิวัฒนาการสวนมะพร้าวของตัวเอง ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แล้วก็แบ่งปันความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ที่มีเพื่อแผ่แบ่งปันกันในโลกโซเชียลนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญครับผมโชคดี มีเงินใช้กันทุกคนครับ กับน้านุชวนเที่ยว bye bye ลากันด้วยภาพนี้ครับ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว มีแต่แสงไฟนีออน สวยดีครับ bye bye